ร่างกายของคุณไม่ใช่แค่เครื่องจักรทางชีวภาพเท่านั้น แต่มันเป็นกระจกสะท้อนสภาวะจิตสำนึกของคุณ สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณเชื่อ แม้แต่ความคิดที่เงียบงันในจิตใจ ล้วนประทับร่องรอยลงบนทุกเซลล์ทุกเส้นเลือดทุกลมหายใจ มีบางคนที่เป็นโรคร้าย ซึ่งวิทยาศาสตร์ระบุว่าไม่มีทางรักษา แต่แล้ว พวกเขากลับฟื้นตัวขึ้นมาได้ ในวิธีทางที่วงการแพทย์ไม่สามารถอธิบายได้ มีบางคนที่เพียงแค่ใช้จิตตานุภาพ และการเปลี่ยนแปลงภายในจิตสำนึก ก็สามารถทำให้ร่างกายของตนฟื้นฟูและรักษาตัวเองได้ นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์และไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือพลังที่มีอยู่จริง ศักยภาพที่ถูกค้นพบมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่กลับถูกหลงลืมไปในโลกยุค ปัจจุบันคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าจิตสำนึกสามารถตั้งโปรแกรมร่างกายใหม่ได้หรือไม่ อาจมีประตูบานหนึ่งอยู่ภายในตัวคุณ ซึ่งเพียงแค่เปิดออกก็จะทำให้คุณสามารถควบคุมพลังแห่งชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ในทุกเซลล์ของคุณได้ และหากเป็นเช่นนั้น คุณจะสามารถปลุกพลังนั้นขึ้นมาได้อย่างไร การตระหนักรู้ถึงพลังแห่งการเยียวยา เมื่อจิตใจและร่างกายหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว มีความจริงอันน่าพิศวงที่ไม่ใช่ทุกคนจะตระหนักได้ ร่างกายของเราไม่ได้ทำงานแยกจากจิตใจ ทุกความคิด ทุกอารมณ์ ทุกความเชื่อล้วนทิ้งร่องรอยไว้ไว้ในทุกเซลล์ของเรา เมื่อเราหวาดกลัว ร่างกายตอบสนอง เมื่อเราโกรธ หัวใจเต้นแรงขึ้น เมื่อเราจมอยู่ในความสิ้นหวัง ระบบภูมิคุ้มกันก็อ่อนแอแรง แต่ในทางกลับกันก็เป็นจริงเช่นกัน ความคิดเชิงบวกสามารถบรรเทาความเจ็บปวดความศรัทธา สามารถฟื้นฟูบาดแผลที่ดูเหมือนไม่มีวันหาย สิ่งนี้ไม่ใช่แค่แนวคิดเลื่อนลอย หรือเรื่องราวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจเท่านั้น แต่มันได้รับการพิสูจน์ผ่านการทดลองทางวิทยาศาสตร์มากมาย นักวิจัยด้านประสาทวิทยาและจิตวิทยาค้นพบว่าสภาวะของจิตใจส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทอัตโนมัติ ความสามารถในการฟื้นฟูเซลล์ และแม้กระทั่งวิธีที่ ดี เอ็น เอ ของเราตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อม แต่บางทีความอัศจรรย์ที่สุดอาจไม่ไม่อยู่ที่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แต่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์รู้มานานนับพันปีแล้ว ในอารยธรรมโบราณ ไอ้ไอ้ข้างมุนเมื่อผู้คนยังไม่มีเครื่องมือแพทย์ ไม่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เราส่วนใหญ่ในปัจจุบันได้สู่เดซึ่งเสียไป การเชื่อมโยงลึกซึ้งกับตัวตนภายในของตนเอง มีเรื่องเล่าขานกันว่า ในวิหารโบราณของอียิปต์นักบวชสามารถใช้พลังแห่งจิตสำนึกเพื่อเยียวยาร่างกายของตนเองได้ ที่อินเดียคุรุโยคะสามารถควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจการหายใจ และแม้แต่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายได้ เพียงด้วยสมาธิ ส่วนหมอ ผีพื้นเมืองของเอริกาเชื่อว่า ทุกโรคภัยล้วนมีต้นกำเนิดจากความไม่สมดุลของจิตวิญญาณ และมีเพียงเมื่อจิตใจได้รับการปรับสมดุลแล้ว ร่างร่างกายจึงจะสามารถฟื้นคืนสู่ภาวะปกติได้อย่างแท้จริง แต่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมความคิดหรือความเชื่อหนึ่งจึงสามารถเปลี่ยนแปลงสภาวะทางกายภาพของร่างกายได้ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่บนหน้าผาสูงชัน แม้ว่าคุณจะรู้ว่าตัวเองปลอดภัย เพียงแค่ก้มมองลงไปยังความสูงที่เวียนหัวหัวใจของคุณก็เต้นแรงขึ้น ฝ่ามือเริ่มชุ่มเหงื่อ และกล้ามเนื้อของคุณเกร็งตัวทันที นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าจิตใจส่งผลต่อร่างกายโดยตรง คุณไม่ได้ตกลงไปจริงๆ แต่เพียงแค่คิดถึงมัน ร่างกายของคุณก็แสดงปฏิกิริยาเหมือนว่าความอันตรายนั้นเป็นของจริง ถ้าความคิดเชิงลบสามารถสามารถทำให้ร่างกายตอบสนองอย่างรุนแรงได้ ถึงเพียงนี้แล้ว ความคิดเชิงบวกจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าความกลัวสามารถทำให้หัวใจของคุณเต้นเร็วขึ้น ความสงบสามารถทำให้มันเต้นช้าลงได้หรือไม่ ถ้าความเครียดสามารถทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอแรง ความสุขสามารถทำมันแข็งแกร่งขึ้นได้หรือไม่ เรื่องราวเกี่ยวกับพลังแห่งการเยียวยาผ่านจิตสำนึก ไม่ใช่แค่ตำนาน มีคนที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ถูกแพทย์บอกว่าไม่มีความหวัง แต่พวกเขากลับมีชีวิตยืนยาวขึ้นหลายปี หรือแม้กระทั่งหายขาด เพียงเพราะพวกเขาเปลี่ยนแปลงวิธีคิด มีผู้ที่เป็นอัมพาต แต่ด้วยจิตใจที่แน่วแน่ พวกเขาสามารถกลับมาในเดินได้อีกครั้ง ไม่ได้มีปาฏิหาริย์หรือยาวิเศษใดๆมีเพียงความจริงที่เรียบง่าย เมื่อจิตใจเปลี่ยน ร่างกายก็เปลี่ยน แต่สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเพียงแค่คิดบวก แล้วจะสามารถรักษาทุกสิ่งทุกอย่างได้ เรื่องนี้ซับซ้อนกว่านั้น มันไม่ใช่แค่การเชื่อในสิ่งดีๆ แต่เป็นการเข้าใจว่าจิตใจทำงานอย่างไร มันส่งผลกระทบต่อทุกเซลล์ ทุกแกรฟพลังงานในร่างกายอย่างไร และที่สำคัญที่สุด คือเราจะใช้พลังนี้อย่างมีจุดมุ่งหมายได้อย่างไร การเยียวยาไม่ได้มาจากภายนอก มันไม่ได้อยู่ในยา การบยา การบำบัด หรืออยู่ในมือของใครคนอื่น มันเริ่มต้นจากตัวคุณเอง และเมื่อคุณตระหนักได้ว่าในช่วงเวลานี้เอง คุณสามารถเลือกสภาวะจิตของตัวเองได้ คุณจะค้นพบความจริงที่น่าทึ่ง คุณไม่เคยสูญเสียพลังในการเยียวยาตัวเอง คุณแค่ลืมวิธีใช้มันไปเท่านั้น กระตุ้นพลังแห่งการเยียวยาภายใน เมื่อจิตสำนึกกลายเป็นเครื่องมือฟื้นฟู มีปรากฏการณ์ลึกลับที่วงการแพทย์สมัยใหม่ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ ปรากฏการณ์ยาหลอก คนหนึ่งเชื่อว่าตนเองกำลังรับประทานยารักษาโรค แต่ในความเป็นจริง ยานั้นไม่มีสารออกฤทธิ์ใดๆเลย และสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น อาการป่วยดีขึ้น ความเจ็บปวดหายไป ร่างกายเริ่มฟื้นฟูตัวเอง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น พลังนี้ไม่ได้อยู่ในเม็ดยา แต่มันอยู่ในความเชื่อของผู้ที่รับประทานยาเมื่อสมองเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่าการเยียวยากำลังเกิดขึ้น มันจะส่งสัญญาณไปยังทั่วร่างกาย กระตุ้นกระบวนการทางชีวเคมี ที่ช่วยฟื้นฟูตนเอง นี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สามารถวัดผลได้ การวิจัยหลายร้อยชิ้นพิสูจน์แล้วว่า ความเชื่อที่แรงกล้าสามารถส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันปรับระดับฮอร์โมน และแม้กระทั่งเร่งกระบวนการฟื้นฟูบาดแผล แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับยาหลอก มีกรณีศึกษาที่แสดงให้เห็นว่า แม้แต่เมื่อผู้ป่วยเชื่อว่าตนเองได้รับการผ่าตัด แต่ในความเป็นจริง แพทย์เพียงแค่ทำขั้นตอนจำลองโดยไม่มีการผ่าตัดจริง ร่างกายก็ยังตอบสนองราวกับว่าการผ่าตัดเกิดขึ้นจริง และสุขภาพของพวกเขาดีขึ้นอย่างได้ชัด นี่เองข้อพิสูจน์ว่าเมื่อจิตสำนึกของมนุษย์ยอมรับความจริงใดๆร่างกายจะปรับตัวเพื่อนำสิ่งนั้นมาเป็นความจริง ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่เพียงแค่รอให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่สามารถกระตุ้นมันขึ้นมาอย่างมีเป้าหมาย เราสามารถใช้จิตสำนึกเพื่อเยียวยายา ไม่เพียงแค่บาดแผลเล็กน้อยๆ แต่รวมถึงโรคเรื้อรัง หรือความเสียหายที่ดูเหมือนจะฟื้นตัวไม่ได้หรือไม่ ลองนึกถึงผู้ที่สามารถควบคุมร่างกายได้เกินกว่าที่เราคิดว่าเป็นไปได้ พระทิเบตสามารถสร้างความร้อนในร่างกายท่ามกลางอากาศหนาวจัด เพียงแค่ด้วยสมาธิ ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ สามารถรับแรงกระแทกมหาศาล โดยไม่บาดเจ็บ ผู้ฝึกชี่กงสามารถชะลออัตราการเต้นของหัวใจจนแทบหยุดนิ่ง ถ้าสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้จริง การใช้จิตสำนึกเพื่อส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน หรือกระบวนการฟื้นฟูเซลล์ยังเป็นเรื่องที่ไกลเกินไปจริงหรือ คำตอบนั้นขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองร่างกายของตัวเอง คนส่วนใหญ่มองว่าร่างกายเป็นเครื่องจักรกลที่ทำงานตามกฎฟิสิกส์ที่ตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ในศาสตร์ดั้งเดิมของหลายอารยธรรมโบราณร่างกายไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ไร้ชีวิต แต่เป็นแก๊สพลังงาน แก๊สพลังงานที่เปลี่ยนแปลงได้ ระบบบที่ยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวตามจิตใจของเรา ความเชื่อที่มีมานานหลายพันปี คือเมื่อพลังงานในร่างกายติดขัด โรคภัยก็เกิดขึ้น แต่เมื่อพลังงานไหลเวียนได้อย่างอิสระ การเยียวยาก็จะเกิดขึ้น การวิจัยทางการแพทย์สมัยใหม่เกี่ยวกับพลังงานยังเริ่มพิสูจน์ว่าร่างกายมนุษย์ไม่ได้ทำงานเพียงแค่ด้วยกระบวนการทางเคมีและชีววิทยาเท่านั้น แต่มันยังได้รับอิทธิพลจากสนามแม่เหล็กคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้า และการสั่นสะเทือนบางอย่าง ที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อบุคคลเปลี่ยนสภาวะจิตของตนเองผ่านการสมาธิ การจดจ่อ หรือการจิการจินตนาการอย่างมีเป้าหมาย คลื่นสมองของพวกเขาจะเปลี่ยนแปลง และร่างกายก็เริ่มตอบสนอง ผู้ที่เคยฝึกสมาธิลึกซึ้งจะรู้ว่าเพียงแค่โฟกัสไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย พวกเขาสามารถรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบริเวณนั้นได้ บางคนสามารถบรรเทาความเจ็บปวดได้ เพียงแค่ให้ความสนใจไปที่มันคนอื่น สามารถสัมผัสถึงพลังงานที่เคลื่อนที่ไหลผ่านร่างกายคล้ายกับกระแสไฟฟ้าอ่อนนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่จินตนาการ เพราะเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ได้แสดงให้เห็นว่า เมื่อบุคคลจดจ่อไปที่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณนั้นจะเปลี่ยนแปลง และหากจิตสำนึกยังคงอยู่ในบริเวณนั้น นานพอการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเด่นชัดขึ้นนำไปสู่การฟื้นฟูที่แท้จริงแล้ว คุณจะนำสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตของคุณได้อย่างไร จะทำอย่างไรให้จิตสำนึกไม่ได้ เป็นเพียงเป็นเพียงแนวคิดที่เลื่อนลอย แต่กลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณควบคุมสุขภาพและร่างกายของตัวเองได้จริง สิ่งแรกและสำคัญที่สุดคือ การตระหนักรู้ ตระหนักว่าคุณไม่ได้เป็นเป็นเพียงแค่เหยื่อที่ไร้อำนาจของร่างกายตัวเอง คุณไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตทางกายภาพที่ถูกถูกจำกัดด้วยพันธุกรรมหรือสภาพแวดล้อมภายนอก คุณมีอิทธิพลต่อร่างกายของคุณ มากกว่าที่คุณเคยคิดขั้นตอนต่อไป คือการเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงกับร่างกาย ไม่ใช่แค่ผ่านการกระบวนการคิดทางตรรกะ แต่ผ่านประสบการณ์โดยตรง เมื่อคุณรู้สึกถึงความเจ็บปวด แทนที่จะรีบหาทางกำจัดมัน ลองจดจ่อกับมันสังเกต มันรู้สึกถึงมันไม่ใช่ในฐานะศัตรู แต่ฐานะสัญญาณที่ร่างกายของคุณกำลังส่งถึงคุณ และสุดท้ายคือ การฝึกฝน ทุกสิ่งในชีวิตต้องการการฝึกฝน ถ้าคุณต้องการวิ่งเร็วขึ้น คุณต้องฝึกฝนกล้ามเนื้อ ถ้าคุณต้องการพัฒนาความจำ คุณต้องฝึกฝนสมอง และถ้าคุณต้องการกระตุ้นพลังการเยียวยาภายในคุณ คุณต้องฝึกฝนจิตสำนึกของคุณเช่นกัน ความลับที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เทคนิคพิเศษใดๆ แต่มันอยู่ที่คู่ความสม่ำเสมอ ผู้ที่สามารถเยียวยาตัวเองได้นั้นไม่ใช่เพราะพวกเขามีพลังพิเศษตั้งแต่เกิด แต่เป็นเพราะพวกเขาได้เรียนรู้ที่จะใช้จิตของตนเองอย่างมีเป้าหมาย และบางทีคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ สิ่งนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่เป็นคุณพร้อมที่จะลองมันหรือไม่ การควบคุมร่างกายด้วยจิตสำนึก ประตูสู่การเยียวยาที่ที่แท้จริง มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยตระหนัก ร่างกายของเราไม่เคยทำงานเพื่อต่อต้านเรา มันไม่ได้สร้างโรคขึ้นมาเพื่อลงโทษเรา ไม่ได้ก่อให้เกิดความความเจ็บปวด เพื่อให้เราทุกข์ทรมานทุกสัญญาณจากร่างกาย ล้วนมีข้อความบางอย่างซ่อนอยู่ และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะรับฟังเราจะค้นพบว่าตัวเราเองสามารถเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยา แทนที่จะพึ่งพาปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียว วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ยืนยันว่าระบบประสาท ระบบต่อมไร้ท่อ และระบบภูมิคุ้มกันมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณเครียดร่างกายจะหลั่งคอร์ติซอลและตรคอร์ติซอลคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่กดภูมิคุ้มกัน รบกวนสมดุลของฮอร์โมน และทำให้คุณเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยมากขึ้น แต่เมื่อคุณสงบ เมื่อคุณสัมผัสกับความสุขและความสงบ ร่างกายจะตอบสนองในทางตรงกันข้าม ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น เซลล์ฟื้นฟูเร็วขึ้น และอวัยวะต่างๆทำงานประสานกันอย่างสมดุล คำถามคือ เราจะรักษาสภาวะนี้ไว้ได้อย่างไร ไม่ใช่แค่ในช่วงเวลาสั้นของการทำสมาธิ แต่ในชีวิตประจำวันของเรา จะทำอย่างไรให้การเยียวยาไม่ใช่เพียงแค่ช่วงเวลาชั่วครู่แต่กลายเป็นสภาวะที่ยั่งยืน ลองเริ่มต้นโดยการทำการทดลองง่ายๆหลับตาลงหนึ่งนาที และนำความสนใจทั้งหมดไปที่มือของคุณ ไม่จำเป็นต้องขยับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่รับรู้ว่ามันมีอยู่จริง หากคุณทำสิ่งนี้นานพอ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง กระแสพลังงาน ความอบอุ่น หรือการสั่นสะเทือนเบาเซลล์ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ คุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรทางทางกายภาพเลย แต่เพียงแค่การให้ความสนใจไปที่มัน ได้เปลี่ยนวิธีที่คุณรับรู้ร่างกายของคุณ ตอนนี้ลองจินตนาการคุณสามารถทำเช่นเดียวกันกับทุกส่วนของร่างกาย หากมีบริเวณใดที่รู้สึกเจ็บปวดแทนที่จะมองว่ามันเป็นปัญหา ลองมองว่ามันคือสัญญาณบางอย่างจดจ่อกับมัน ส่งกระแสจิตแห่งการรับรู้ไปที่มัน แล้วคุณจะเริ่มเห็นความแตกต่าง ฟังดูเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริง มันเป็นเทคนิคที่ถูกใช้มานานนับพันปี ในหลายๆประเพณีทางจิตวิญญาณทั่วโลก ในประเทศจีน ชี่กง ถูกพัฒนาขึ้นบนหลักการที่ว่าพลังงานสามารถทุ่มทางผ่านจิตสำนึกในอินเดีย ปรมาจารย์โยคะใช้สมาธิในการควบคุมกระบวนการทางชีวภาพของร่างกาย แม้แต่ในงานวิจัยทางการแพทย์ใหญ่ของโลกตะวันตกนักวิทยาศาสตร์พบว่า ผู้ป่วยที่ฝึกฝนการสร้างภาพในจิตใจ จินตนาการถึงกระบวนการเยียวยาที่เกิดขึ้นในร่างกายของตนเอง สามารถฟื้นตัวได้เร็วกว่าอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ได้ทำ ร่างกายของเรามีพลังแห่งการฟื้นฟูโดยธรรมชาติ และจิตสำนึกนึกของเราสามารถเป็นสะพานที่เชื่อมโยงกับพลังนั้นได้ คุณพร้อมที่จะเปิดประตูบานนี้หรือยัง แต่ทำไมล่ะ อะไรในจิตสำนึกที่สามารถส่งผลต่อวัตถุทางกายภาพได้ คำตอบอาจซ่อนอยู่ในธรรมชาติของความเป็นจริงเอง ฟิสิกส์ควอนตัมได้แสดงให้เห็นว่า แม้อนุภาคที่เล็กที่สุดในจักรวาลก็ได้รับอิทธิพลจากผู้สังเกตการณ์ เมื่อนักวิทยาศาสตร์เฝ้าดูอิเล็กตรอนพฤติกรรมของมันเปลี่ยนไป เพียงเพราะว่ามันถูกสังเกตสิ่งนี้ หมายความว่า จิตสำนึกไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่อยู่ภายใน แต่สามารถมีอิทธิพลต่อโลกภายนอกได้จริง ลองคิดถึงร่างกายของคุณเสมือนเป็นจักรวาลขนาดเล็ก หากจิตสำนึกสามารถส่งผลต่ออนุภาคระดับควอนตัม ทำไมมันจะไม่สามารถส่งผลต่อร่างกายของคุณเองได้ หากคุณส่งสัญญาณที่ชัดเจน สัญญาณแห่งการเยียวยา สัญญาณแห่งความสมดุล ร่างกายของคุณจะตอบสนองต่อมันได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้ และผู้ที่เคยฝึกฝนสิ่งนี้สามารถเป็นพยานได้ว่า เมื่อคุณเชื่อมั่นอย่างแท้จริงในความเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณเชื่อมโยงกับร่างกายผ่านจิตสำนึกและการจดจ่อ สิ่งมหัศจรรย์สามารถเกิดขึ้นได้ มีเรื่องราวที่น่าทึ่งเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรง แพทย์บอกว่าเขามีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงไม่กี่เดือน ดุตเตอร์เรียกว่าไม่กี่เดือน แต่แทนที่เขาจมอยู่กับความสิ้นหวัง เขาตัดสินใจลองสิ่งที่แตกต่างออกไปทุกวัน เขาใช้เวลาหลายชั่วโมง จินตนาการถึงเซลล์ในร่างกายของเขากำลังฟื้นตัวระบบภูมิคุ้มกันของกำลังแข็งแกร่งขึ้น เขาหลีกเลี่ยงทุกความคิดเชิงลบ ใช้เวลาดูภาพยนตร์ตลก หัวเราะและจดจ่ออยู่กับความเชื่อที่ว่าร่างกายของเขาสามารถเยียวยาตัวเองได้ และสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อเขากลับไป ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหลังจากผ่านไปไม่กี่เดือน แพทย์ไม่พบร่องรอยของโรคอีกต่อไป นี่คือปาฏิหาริย์หรือ หรือจริงๆแล้ว นี่คือพลังที่เราทุกคนมีอยู่ในตัว แต่เราไม่เคยได้รับการสอนให้ใช้มัน มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน ร่างกายของคุณฟังจิตใจของคุณเสมอ ทุกความคิดทุกอารมณ์ ทุกความเชื่อเป็นพลังงานในรูปแบบหนึ่ง หากคุณบอกตัวเองซ้ำๆคุณอ่อนแอว่าคุณป่วยว่าคุณไม่สามารถฟื้นตัวได้ ร่างกายของคุณจะตอบสนองตามนั้น แต่หากคุณบอกมันว่าคุณเข้มแข็ง ว่าคุณกำลังฟื้นตัว ว่าร่างกายคุณกำลังฟื้นฟูตัวเอง มันจะตอบสนองตามนั้นเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องทำคืออะไร นั่นคือเริ่มต้นสนทนากับร่างกายของคุณ ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการให้ความสนใจด้วยการตระหนักรู้ ด้วยการเชื่อมโยงอย่างแท้จริง เริ่มสังเกตสัญญาณที่ร่างกายของคุณส่งออกมา โดยไม่ตัดสิน ไม่หวาดกลัว สร้างพื้นที่ในจิตใจของคุณ ที่ซึ่งการเยียวยาสามารถเกิดขึ้นได้ และปล่อยให้ร่างกายทำหน้าที่ของมัน การเยียวยาไม่ได้มาจากภายนอก แต่มันอยู่ภายในตัวคุณเสมอ และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะใช้มัน คุณจะค้นพบว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณสามารถทำได้ แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณสามารถเป็นได้ การตั้งโปรแกรมจิตใหม่ เมื่อคุณกลายเป็นสถาปนิกแห่งการเยียวยา มีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยคิดถึง เราไม่ได้เป็นเพียงผู้ที่เฝ้ามองชีวิตของตนเอง แต่เรายังเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาด้วย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณ จากจังหวะการเต้นของหัวใจ การไหลเวียนของเลือด ไปจนถึงวิธีเซลล์ฟื้นฟูตัวเอง ล้วนได้รับที่แท้งเรื่องมาจากสิ่งเดียวที่ล้วนได้รับอิทธิพลจากสิ่งเดียว จิตสำนึกของคุณ แต่คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าคุณสามารถควบคุมกระบวนการเหล่านี้ได้หรือไม่ คุณสามารถออกแบบการทำงานของร่างกายได้ เหมือนกับที่สถาปนิกออกแบบอาคาร ได้หรือเปล่า หากคุณเข้าใจวิธีที่จิตทำงาน คุณจะพบว่าคำตอบคือได้ และนี่ไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่ถูกค้นพบและพิสูจน์มาแล้วนับพันปี ปรมาจารย์โยคะสามารถชะลออัตราการเต้นของหัวใจของพวกเขาได้ จนเกือบหยุดนิ่ง พระทิเบตที่ฝึกสมาธิขั้นสูง สามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายของตนเองได้เพียงด้วยจิตสำนึก นักวิทยาศาสตร์ด้านประสาทวิทยา พบว่าผู้ที่ฝึกฝนจิตมาเป็นเวลานาน สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองของพวกเขาได้ ไม่เหมือนกับที่นักกีฬาสามารถเปลี่ยนแปลงกล้ามเนื้อของตนเองผ่านการฝึกฝน แล้วคุณจะนำหลักการนี้มาใช้เพื่อตั้งโปรแกรมจิตของคุณใหม่ได้อย่างไร ลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณเป็นคอมพิวเตอร์ และจิตสำนึกของคุณคือระบบปฏิบัติการ หากซอฟต์แวร์ข้างในมีข้อผิดพลาด ระบบจะทำงานผิดพลาด ก่อให้เกิดโรค ความเหนื่อยล้า หรือความไม่สมดุล แต่จะเกิดอะไรขึ้น หากคุณสามารถแก้ไขโค้ดนั้นได้ หากคุณสามารถเปลี่ยนสัญญาณที่คุณส่งไปยังทุกเซลล์ในร่างกาย ตัวอย่างที่ชัดเจนของแนวคิดนี้ หนึ่งในกรณีที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องราวของดรโจ ดิสเพนซา นักวิจัยด้านจิตและร่างกายที่เคยประสบอุบัติเหตุจนกระดูกสันหลังเสียหายอย่างรุนแรง แพทย์บอกว่าเขาจะไม่มีวันเดินได้อีก เว้นแต่จะเข้ารับการผ่าตัด แต่แทนที่จะยอมรับคำวินิจฉัยนั้นเขาตัดสินใจ ลองสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นไปไม่ได้ ทุกวัน เขาใช้เวลาหลายชั่วโมง จินตนาการว่ากระดูกสันหลังของเขากำลังฟื้นตัว เขาออกแบบกระดูกแต่ละชิ้นใหม่ในจินตนาการของเขา รู้สึกถึงร่างกายที่กำลังกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง และหลังจากผ่านไปไม่กี่เดือน เขากลับมายืนและเดินได้อีกครั้ง โดยไม่ต้องผ่าตัดเลย ถ้าสิ่งนี้เป็นไปได้ มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้การเยียวยามาจากภายนอก ไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับแพทย์หรือยาเสมอไป แต่การเยียวยานั้นเริ่มต้นจากภายในตัวเราเอง และที่สำคัญที่สุด ใครๆก็สามารถทำได้ หากพวกเขาเข้าใจวิธีที่จิตของตนเองทำงาน คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นสถาปนิกของการเยียวยาของตัวเอง และคุณจะเริ่มต้นได้อย่างไร ก่อนอื่นจงตระหนักว่าทุกความคิดของคุณมีพลัง หากคุณบอกตัวเองซ้ำๆว่าคุณอ่อนแอว่าคุณกำลังป่วย ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ร่างกายของคุณจะรับเอาสิ่งนั้นเป็นความจริง แต่หากคุณเริ่มส่งสัญญาณใหม่ บอกกับตัวเองว่า คุณกำลังแข็งแรงขึ้นทุกวัน เซลล์ของคุณกำลังฟื้นฟู พลังงานในร่างกายของคุณกำลังไหลเวียนอย่างสมดุล ร่างกายของคุณก็จะเริ่มตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น อย่าใช้พลังของการสร้างภาพในจิตใจ ทุกวันให้คุณใช้เวลา สองถึงสาม นาที หลับตาและจินตนาการถึงร่างกายของคุณที่กำลังฟื้นตัว แต่ไม่ใช่แค่คิดแบบผิวเผิน ต้องรู้สึกให้ได้ราวกับว่าว่ามันเกิดขึ้นจริงในขณะนั้น รู้สึกถึงลมหายใจที่เบาสบายขึ้น รับรู้ถึงหัวใจที่เต้นอย่างมั่นคงและแข็งแรง จินตนาการว่าเซลล์ของคุณกำลังเปล่งแสงแห่งพลังงานใหม่ ผู้ที่ฝึกฝนเทคนิคนี้มาเป็นเวลานาน ต่างรายงานว่าร่างกายของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์แต่เพราะพวกเขาเปลี่ยนวิธีที่ตนเองมีปฏิสัมพันธ์กับร่างกาย สอง. ฝึกความเงียบและความสงบภายใน เมื่อคุณเครียดหรือหวาดกลัว ร่างกายจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด ซึ่งทำให้พลังงานทั้งหมดถูกนำไปใช้ในการต่อสู้หรือหนี ส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติอวัยวะต่างๆตึงเครียดและถูกทำลายอย่างช้า แต่เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะทำให้ตัวเองเข้าสู่สภาวะแห่งความเงียบสงบ ผ่านการทำสมาธิ การควบคุมลมหายใจ หรือการมีสติรู้ตัว mindfulness คุณจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้ร่างกายเยียวยาตัวเองตามธรรมชาติ สาม. เชื่อมั่นในปัญญาของร่างกาย ร่างกายของคุณ รู้วิธีรักษาตัวเองมาโดยตลอด หากคุณมีแผลที่มือ มันจะสมานแผลเอง หากคุณเป็นหวัด ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานเพื่อต่อสู้กับไวรัสโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือมอบเงื่อนไขที่เหมาะสมให้กับมัน และเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดคือจิตสำนึกของคุณเอง การเยียวยาไม่ใช่สิ่งที่มาจากภายนอก แต่มันคือการตื่นรู้จากภายในใน หากคุณเข้าใจสิ่งนี้ หากคุณตระหนักว่าจิตสำนึกสามารถส่งผลต่อร่างกายได้จริง คุณจะพบว่าความเป็นไปได้ของคุณนั้นไร้ขีดจำกัด มีคำกล่าวจากบรมครูในอดีตว่า ร่างกายคือกระจกสะท้อนของจิตใจ เมื่อจิตใจของคุณเปลี่ยนแปลง ร่างกายของคุณก็เปลี่ยนแปลง เมื่อคุณเชื่อมั่นว่าตัวเองสามารถเยียวยาได้ การเยียวยาก็จะเกิดขึ้น และคำถามสุดท้ายสำหรับคุณคือ คุณเชื่อในพลังของตัวเองหรือไม่?